เป็นแน่นอนเชื่อผมดิผมเป็นแน่นอน <laughs> กูพูดเล่นสัตว์ เฮ้ย ไอ้ก็ต้องตัดหัวลองลานประลองตัดหัวเอ้ยลูฟี่จัดการอันนี้ยังอ่ะจัดการไคโดยังอ่ะลูฟี่จัดการไคโดเสร็จมันจะไปจัดการใครต่อวะจัด เฮ้ย แฮ่แฮ่แฮ่ โชคดีเพื่อนขอโทษที ของฟรีครับของฟรี What the fuck บิงชิลิง เฮ้ยโกคู โกกูโกกูมาแล้ว Let's go let's go ว้าวเฮ้ยโกคู โกกูแย่งทำไมอ่ะโกกูแย่งทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือสุ่มผมมีอยู่แล้วอ่ะผมไม่กล้าสุ่มอ่ะเพราะว่ามันเสียตั้ง2ทองอ่ะถ้าเสีย2ทองปุ๊บแม่ง แน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ธนูสักทีกูปั่นเลยเหี้ยกูทำเตียงนอนเลยกูทำให้คน เวลาใครมานอนเตียงเนี่ยตกทุกคนอ่ะ กูเอากันออกละอ้าวได้ปืนเอ้าได้ปืน ไม่ได้ได้ปืน ได้ธนูเฮ้ยยิงมั่วเหรอเฮ้ยตามีตาด้วย ใช่ปะเมื่อกี้ตามันกระพริบปะเอ้ยไอ้พูดเหรอ โยโย่เฮ้ย ไอ้ อยากได้ว่ะทำไงวะเพื่อน ไอ้ ใครมันเป็นฆาตกรวะ อะไรอีก